สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับผมจากแอปทำเงินฟรีบนมือถือนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยอดที่ผมทำการถอนเข้า TrueMoney Wallet ให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับใครสนใจที่อยากจะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับการถอนเงินฟรีจากแอปหาเงินฟรีบนมือถือนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับใครสนใจที่อยากจะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการถอนเงินแล้วก็ทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet แบบนี้นะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมแอปนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยนะครับใครสนใจที่อยากจะลองดาวน์โหลดเนี่ยก็เข้ามาดาวน์โหลดกันได้นะครับในส่วนของ Google Play Store หรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้วิธีการสมัครของแอปนี้จะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันนะครับสามารถกดสมัครตามคลิปได้เลยสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตการถอนเงินให้ในคลิปนี้นะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วเนี่ยก็สามารถทำเงินต่อได้เลยนะครับส่วนวิธีการถอนเงินดูในคลิปนี้ได้นะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรใครอยากจะลองเล่นเนี่ยก็ลองไปดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยนะครับวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมด 5 เมนูเลยนะครับเมนูที่1นะครับก็จะเป็น Account นะครับหรือว่าบัญชีของเรานะครับในส่วนของบัญชีที่เราได้สมัครไว้นั่นเองนะครับก็ตามนี้เลยนะครับการสมัครดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับผมเมนูที่2นะครับเป็นในส่วนของการหมุนวงล้อนะครับในการหมุนวงล้อตรงนี้เนี่ยจะหมุนได้ทั้งหมด 25 ครั้งทุกครั้งที่เราจะทำการหมุนเนี่ยเราสามารถลุ้นรับในส่วนของเพชรพลังงานนะครับและก็เหรียญทองนะครับที่เราจะเอาไว้ใช้ในการทำเงินด้วยนั่นเองนะครับก็สามารถกดหมุนได้เลยนะครับเมนูที่3นะครับ shop นะครับผมตรงรูปรถเข็นเนี่ยจะเป็น shop นะในการทำภารกิจรับเหรียญทองได้นะครับจากการดูโฆษณาหรือว่าวิดีโอนะครับทั้งหมด 15 ครั้งนะครับจะได้รับครั้งละ 8 เหรียญทอง และก็สามารถดูวิดีโอนะครับ15 ครั้งรับในส่วนของครั้งละ 5 เพชรได้เลยนะครับแล้วก็เราสามารถใช้จำนวนเพชรเนี่ยในการซื้อนะครับที่มันเป็นรูปหลอดไฟนะครับบวก 3 แล้วก็ซื้อพลังงานได้อีก 30 ครั้ง ก็คือใช้ทั้ง 30 เพชรเลย ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นการซื้อในส่วนของเพชรโดยการใช้เงินจริงในการเติมเข้ามาในการซื้ออันนี้ผมไม่สนับสนุนและก็ไม่แนะนำให้เราเสียเงินนะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่4นะครับผมตรงนี้นะครับที่มันเป็นเหมือนกับปฏิทินเนาะตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจนะครับในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับไม่ว่าจะเป็นการหมุนวงล้อการเล่นเกมนั่นเองนะครับผมอันนี้มี 3 เมนูนะครับเป็นการทำภารกิจ 3 อันนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำภารกิจโดยการเล่นได้ถึงระดับเลเวลตามที่เขากำหนดได้เลยและเราจะได้รับในส่วนของเหรียญทองนั่นเองนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเมนูสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นการเช็คอินในแต่ละวันนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานเนี่ยเราสามารถกดเช็คอินนะครับในการรับคะแนนเหรียญทองได้แบบนี้เลยนะครับอันนี้ไม่ยากนะโอเคนะครับทั้ง 5 เมนูด้านล่างก็ประมาณนี้เลยนะครับเราสามารถทำตามเมนูตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ยากนะครับในส่วนของแต่ละเมนู สำหรับกล่องตรงนี้นะครับเราสามารถเปิดกล่องได้โดยการกดคำว่า Open นะครับก็จะเป็นการดูโฆษณาหรือว่าดู ad โฆษณาวิดีโอนะครับก็สามารถเปิดกล่องรับในส่วนของเหรียญทองได้เลยนะครับต่อมานะครับวิธีการเล่นเกมนะครับก็เล่นไม่ยากนะครับกด Play ได้เลยในการเล่นนะครับในการเล่นเนี่ยเราจะเสียพลังงานสายสีเขียวนะครับที่เป็นพลังงานนะครับจะเป็นสีเขียวด้านบนตรงนี้เนาะจะเสียครั้งละ3นะครับในการเล่นเนี่ยก็คือการต่อรูปภาพนะครับให้ถูกต้องตามระดับนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีรูปภาพด้านล่างนะครับให้เราลากลงไปใส่นะครับผมเราก็แค่ลากให้ถูกต้องว่ารูปภาพตรงนี้เนี่ยมันควรที่จะอยู่ประมาณไหนนะครับเราก็ลากลงไปแบบนี้เลยนะครับมันไม่มีเวลาจำกัดนะเพียงแค่เราลากให้มันถูกต้องนะครับว่าตัวรูปตรงนี้เนี่ยมันควรที่จะตั้งอยู่ตรงไหนนะครับเราก็เลื่อนดูประมาณนี้นะครับตามลำดับเลยนะครับผมมันก็เล่นไม่ยากหรอกนะทุกคนลองเล่นดูนะครับนี่ครับก็ตอบประมาณนี้นะอันนี้มันไม่ใช่นะไม่ถูกต้องเราก็เลื่อนหาว่ารูปภาพที่จะต่อลงในตรงเนี้ยมันคืออะไรนะครับเราก็แค่เลื่อนนะครับเลื่อนหาดูว่ารูปที่มันจะควรที่จะอยู่ตรงนี้เนี่ยมันประมาณไหนนะนี่ครับก็เลื่อนหาดูด้านล่างตรงนี้เลยนะครับจะมีรูปให้เราเลื่อนอยู่นะแล้วก็เลื่อนหาได้เลยนะครับว่ามันจะอยู่ประมาณไหนนะวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนเล่นไม่ได้ยากนะครับเราก็แค่ต่อให้ถูกต้องเท่านั้นเลยนะครับบางครั้งเนี่ยตรงรูปด้านล่างเนี่ยมันอาจจะเบลอนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดหรือว่ามองไม่ออกว่ามันคืออะไรนะครับเราก็แค่ลากไปให้มันตรงตามตำแหน่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะว่านี้มันใช่หรือเปล่านะทุกคนแต่ถ้าเราไม่รู้นะครับอยากให้มันเฉลยนะครับกดที่รูปหลอดไฟด้านบนขวามือตรงนี้นะครับมันก็จะทำการเฉลยให้เรานะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยนี่ครับต้องแล้วนะครับผมมันก็จะเพิ่มรูปขึ้นมาด้านล่างนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นเฉลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมลองกดเฉลยอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับผมแล้วก็วางลงไปตรงนี้นะครับเรียบร้อยนะถูกต้องแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็แค่จับรูปมาวางให้มันถูกต้องนะครับผมอย่างเช่นอันนี้นะโอเคนะครับถ้าเราต่อไปถูกแล้วเนี่ยมันก็จะมี guideline ขึ้นมาเป็นเลขขีดสีขาวแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะให้เราเอารูปภาพมาต่อให้ถูกต้องนั่นเองนะครับเราก็แค่ลากลงมาให้มันถูกนะครับผมเราก็ดูว่าอันไหนมันอยู่ตรงไหนเนาะอันนี้เป็นใบไม้นะครับเราก็ลากมาใส่แบบนี้เลยนะครับวิธีการเล่นง่ายๆเลยนะอันนี้น่าจะเป็นปลานะครับเราก็ต่อลงไปนะครับนี่ครับวิธีการเล่นก็ลองเล่นดูนะครับพอเราต่อจบเนี่ยเดี๋ยวมันจะได้รับในส่วนของคะแนนขึ้นมาเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้จบเลยนะโอเคนะครับผมก็ได้ทำการต่อรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอจบเกมหรือว่าผ่านระดับเลเวลในการต่อรูปภาพเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราสามารถกดรับคะแนนรางวัลคูณ2ด้านล่างได้เลยนะครับแปลว่าจะเป็นการดู ad โฆษณาวิดีโอก่อนนะครับถึงจะรับได้นะวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมเล่นไม่ยากนะครับอันนี้ผมอยู่ที่เลเวล4แล้วนะครับก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยต่อมานะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับกดไปที่รูป wallet นะครับผมเราก็จะเข้ามาในส่วนของการถอนเงินนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการจัดอันดับนะครับเป็น account ranking นะครับแล้วก็เป็นการแชทนะครับแล้วก็จะมีการดูในส่วนของ road map นะครับไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะก็ด้านล่างนะครับซ้ายมือนะครับอันนี้จะเป็น withdraw นะครับในการถอนเงินนะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยจะต้องใช้คะแนนเหรียญทองในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินนะครับก็จะมี PayPal Payeer Tron นะครับหรือว่า TRX TrueMoney Wallet Gcash แล้วก็อันเนี้ยไม่รู้ว่าคืออะไรนะทุกคนก็แนะนำนะครับให้เราแลกเป็น TrueMoney Wallet และกันในการแลก TrueMoney Wallet นะครับเราก็กดเข้าไปเลยจากนั้นนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีรายการให้เราแลกนะครับผม10 บาท 12 50 แล้วก็ 130 บาท ในการแลกนะครับคุณจะต้องมีคะแนนเหรียญทองอยู่ที่ 5,000 นะครับถึงจะทำการแลกเงินได้ วิธีการแลกนะครับก็เพียงแค่เรานะครับดูในช่องตรงนี้นะครับมันจะมี Account Phone นะครับก็คือการกรอกหมายเลขบัญชี TrueMoney Wallet ลงในช่องนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินมีกฎ 2 ข้อนะครับ 1 คือการกรอกเบอร์มือถือที่ผูกกับบัญชี True Money 2 นะครับอดทนรอเป็นเวลา 7 วันนะครับผมก็ภายใน 7 วันเงินถึงจะเข้าที่ True Money Wallet นั่นเองนะครับผมก็มีคะแนนอยู่ที่ 20,000 นะครับ 3,000 นะผมก็จะเลือกเป็น 50 นะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet แล้วก็กด withdraw now ด้านล่างได้เลยโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับกดโอเคได้เลยตรงนี้เนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการถอนเงินนะครับได้ทำการถอนในวันที่ 15 เดือน 8 2023 นะเวลาตอนนี้นะครับอยู่ที่เวลา 15:59 นาทีนะทุกคนรอเงินเข้าอย่างเดียวเลยนะครับย้อนกลับมาตรงหน้าเดิมนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของ invite friend ในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับกด invite now ในกรอบสีเหลืองด้านล่างได้เลย แล้วก็กดโอเคนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะมีลิงก์แนะนำของเรานะเราสามารถเอาลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปโปรโมทไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำเพื่อนได้หมดเลย ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำการแนะนำหรือเปล่านั่นเองนะครับต่อมานะครับผมด้านล่างเนี่ยมันมีคำว่า enter the code นะครับที่เป็นรูปดินสออยู่กดเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำรหัสโค้ดของเพื่อนๆนะครับมากรอกลงในช่องนี้เพื่อที่จะใช้ในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มได้ 100 เหรียญทองนะครับจะกรอกของใครก็ได้นะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นั่นเองนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับการกรอกรหัสโค้ดนะครับต่อมานะครับการจัดอันดับ ranking นะครับก็จะมีอันดับ1นะครับเรียงลงไปตามนี้เลยนะครับในส่วนของการจัดอันดับเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีคะแนนรางวัลให้หรือเปล่านะก็ลองเล่นดูนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นการทำภารกิจนะครับในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการถอนเงินนะครับรอเงินเข้านะถ้าเงินเข้าเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้ในครั้งถัดไปก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ